ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอัปเดตกันอยู่2เรื่องนะครับที่เห็นเด่นๆเลยนะตอนนี้จริงๆอัปเดตมันก็มาตั้งแต่เมื่อวานละนะครับแต่ว่าเพิ่งมาว่างเนาะ เดี๋ยว ขอพาไปดูสักนิดนึงนะ อันพวกนี้ผมดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ที่เราพูดอันแรกคืออันนี้นะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่หรือว่าอะไรก็ตามนะพยายามล็อกอินตรงนี้ไว้เพราะว่ามันจะมีแจก ตรงนี้ด้วย นี่นะ ล็อกอิน10วันนะได้ตัวพวกนี้เป็นตัวที่เล่นได้ยาวๆเล่นได้เรื่อยๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยใครที่ยังไม่มีตัวละครพวกนี้เนี่ย มาจัดนะอย่าลืมล็อกอินให้ครบนะครับพ่องูตัวนี้ก็ PVP ได้ตัวนี้ก็ PVE PVP ได้โอ้มีแต่ตัวเทพๆทั้งนั้นเขาแจกนะครับ เพราะงั้นก็อย่าลืมมาลุยนะครับ อ่ะต่อไปอีกอันนึงจะเป็นเรื่องของตัวละครใหม่นะ นี่นะครับอันนี้จะเป็น SR ตัวใหม่นะครับใครที่ยังไม่ได้ก็ มาจัดได้นะมันจะเหลืออันนี้สุดท้ายที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับคือกิจกรรมนี้มันจะให้ พวกเราลุยพวกเกาะพวกเนี้ยให้ครบทุกเกาะแล้วมันจะเปิดของรางวัลตามนี้นะครับข้างล่างเลยก็คือจะได้เป็นตัวละครอย่างเงี้ยนะครับได้มาทั้งหมด4ตัวนะแต่ว่าตัวที่4เนี่ยมันจะต้องเล่นอีกอันนึงนะครับผมยังไม่ได้เล่นนะฮะ คือเดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกันนะครับ มันจะให้เราลุยด่านพวกนี้ผมไม่รู้ว่ามันเล่นได้ไหมปึ๊บ ผมเล่นไปแล้ว ผมเล่นไปแล้ว นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวละคร นิดนึงว่าเป็นยังไง อันด่านนี้ ต่อแรก ผมเล่นใช้ตัวประมาณนี้แหละ นี่นะครับทีมหลักๆที่จะใช้เนี่ย ก็จะเป็นตัว damage หลักแล้วก็ support เนาะ ผมใช้ตัวไฟเป็นตัวนี้นะคางูนะครับแล้วก็เล่นคู่กับ ไหนว่า ตัว damage ผมรู้สึกว่าผมจะเล่นคู่กับตัวนี้ป่ะ อันดนเอาอันดน ตัว heal นะครับน้องคุสะ แล้วก็ น่าจะเป็น มังกรหรือเปล่านะ โกเซน ผมใช้เป็นโกเซนนะครับใช้โกเซนเป็นตัว damage น่าจะเป็น damage หลักแล้วก็อันโดนเป็น damage รองนะครับแล้วก็ตัวไฟเนี่ยเป็นคางูยะนะครับแล้วก็ตัว heal ตัวนี้ ครับแล้วอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้น่าเป็นมังกร นะฮะก็เล่นทีมชิวๆไปแหละคือด่านมันไม่ได้เล่นยากนะครับ แล้วก็ลุยกันไปทุกเกาะเลยนะครับแล้วก็ได้ของมาเพราะงั้นเนี่ยตัวละครใหม่ตัวนี้ก็อย่าลืมมาจัดด้วยตอนนี้ตัวละครไอดาวผมก็ครบแล้วนะฮะ เหมือนว่าผมยังไม่แน่ใจว่ามันน่าจะยังไม่ได้มาเปิด ในโหมดไอ้นี่นะ ในของอัญเชิญหรือเปล่านะครับ น่าจะยังไม่มีในอัญเชิญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นตัวล่าสุดเลย แล้วเดี๋ยว ผมเนี่ย เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมารีวิวให้ว่าตัวละครมันเป็นยังไงนะครับสำหรับไอ้ตัว SR ตัวใหม่เนี้ย นะครับ ผมได้มาแล้วปึ๊บ ตัวนี้ตัวจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ดูจาก skill แล้ว มีเกี่ยวกับ เลือดด้วย เป็นตัว damage นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตัวที่ทำ damage มี CC ด้วย มี move bar เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวแบบ ไม่ใช่ damage หลัก เอาไว้เล่นป่วนๆเล่นอะไรอย่างเงี้ย จากที่ดู skill เห็นคร่าวๆนะ เพราะงั้นเนี่ย สามารถปั้นมาเล่นได้ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะได้ขนาดไหน มันจะเก่งขนาดไหนนะครับ อาจจะเล่นแบบหนุกๆอะไรอย่างงี้ได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะเล่นพอเล่นได้ แต่ว่าเป็นตัวหลักเลยไหมอาจจะไม่แน่ใจ นะฮะ ประมาณนี้สำหรับ เพิ่งอัปเดตมา จริงๆ อันเนี้ยมันมีก่อนอยู่แล้ว นะครับ ผมเพิ่งมาทำอัปเดตก็เลยทำรวบไปเลยนะครับ ไอ้ก่อนสุดท้ายเนี่ย ไปไม่ได้แฮะ หมดไปแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้อัญเชิญไอ้ล็อกอินครบเนี่ย มันเพิ่งมาเนาะ อยู่ไหนวะ เมื่อกี้นี่ อันนี้มันเพิ่งมาเมื่อวาน นะครับ พยายามล็อกอินให้ครบ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปละ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ลุย